กราบสวัสดีป้อแม่พี่น้อง ปะกันแหมแล้วกับซะป๊ะ Review วันนี้เฮามากับการเปิดตัว vivo v ยี่สิบสาม e ห้า จี สเปคจะเป็นจะใดนั้น เดี๋ยวผมจะมาอู้ให้ฟัง vivo v ยี่สิบสาม e ห้า จี มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดสี่สี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีอัตรา refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ ชิปประมวลผลเนี่ยเป็น MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ แรม แปด กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ระบบปฏิบัติการแน่นอนว่าต้องเป็น Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบสอง
Each time I try to get past it, in the end I
กล้องหลังเป็นแบบ Triple Camera โดยที่กล้องหลักเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล และเลนส์มาโครเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้ายังใช้ตัวเดิมของ Samsung อยู่ อยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล vivo v ยี่สิบสาม e ห้า จี ตัวบอดี้เป็นโพลีคาร์บอเนต หนักแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กรัมเท่านั้น แบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ สี่พันห้าสิบ มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จไว สี่สิบสี่ วัตต์ เปิ้นเคลมว่าชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ใน สามสิบ นาที
Tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess and it's plain to see. Before
ราคาเปิดตัวเคาะที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไผที่เล็งรุ่นนี้อยู่ก็ไปเซาะหาจับจองกันได้เลยนะครับผม
I don't know, I lost count. I must.
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจกันด้วยเน้อ ผิดพลาดประการใดขอสุมาอภัยมาที่นี้ครับผม